ตัวนี้ที่ที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ ไม่มียางยืดนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวล็อกด้านหลังนะคะ วิธีการใส่นะคะ นะคะ จมูกออกคาง จมูกนะคะ เราใส่เข้ามานะคะ ตรงคล้องคอนะคะ ตรงนี้ปรับได้นะคะนะคะ คล้องที่คออย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้จะดึงมาที่หูนะคะ ดึงมาที่หูแบบนี้ ฝั่งนี้ดึงมาที่หูแบบนี้ค่ะนะคะ จับตรงนี้ให้แน่นเนี่ยค่ะ ปรับระดับเข้ามา จะเห็นว่าตรงนี้เราจะล็อกไว้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ปรับตรงนี้ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะใส่ที่หูนะคะนี่ค่ะ เราก็ใส่มาในนี้ ตัวนี้จะเป็น นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นจมูกนะคะ ตัวนี้ที่เกี่ยวกับหูที่เราเย็บไว้นะคะ จะเห็นช่วงที่เราเว้นไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ที่เราเว้นไว้ แล้วก็ตัวนี้ดึงขึ้นดึงลงได้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้จะดึงขึ้นดึงลงได้ตามสะดวกเลยนะคะ ตัวนี้ที่เราเว้นไว้อยู่ที่เอ่อหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งเซนติเมตร ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่เราเว้นไว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จมูกคางตรงนี้ดึงขึ้นนะคะปรับอย่างนี้ดึงอย่างนี้ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้ นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ คล้องที่หู ล็อกที่หลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะไม่ต้องมียางยืด ตัวนี้ที่ใส่แผ่นกรองนะคะ ตัวนี้ที่ใส่แผ่นกรอง ใส่แผ่นกรองถอดเข้าถอดออกได้นะคะ เราจะสร้างแพทเทิร์นผู้ชายนะคะวัดจากตรงนี้เข้ามานะคะ เราจะสร้างที่จมูกก่อนนะคะวัดตรงนี้เข้ามาห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ mark ไว้ แล้วก็วัดจากตรงนี้เข้ามาสามเซนติเมตรนะคะ mark ไว้นะคะ แล้วก็มา แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะวัดออกมา ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ โค้งนิดนึงนะคะ วัดจากตรงนี้เข้ามานะคะสี่เซนติเมตร สิบสี่เซนติเมตรตีเส้นเลยนะคะ ตีเส้น วัดลงมา สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ วัดออกมา ตีตัดตรงอย่างนี้เลยค่ะ วัดเข้ามานะคะ สี่จุดห้า แล้วก็ สี่จุดห้า นะคะ สี่จุดห้า สี่จุดห้า วัดลงมา หนึ่งจุดห้า นะคะ วัดลงมา สองเซนติเมตรนะคะ ตีเส้นมาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ตีเส้นตัดตรงมานี่เลยนะคะยาวมานี่เลยใช้ปากแก้วนะคะนี่ค่ะ ตั้งระหว่างตรงนี้เพื่อที่จะทำเส้นโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองก็จะได้เส้นโค้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราได้จากตรงนี้เสร็จนะคะเราวัดตรงนี้ลงมานะคะ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะหรือว่าแปดก็ได้นะคะ ความยาวจากตรงนี้ทั้งหมดที่เราจะวัดก็คือ สิบเก้า เซนติเมตรนะคะของผู้ชายอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ วัดเข้ามาอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ วัดขึ้นไป สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่ง สองนิดๆ แล้วก็ วัดออกมา ศูนย์จุดสาม นะคะ ไม่ต้องเยอะ วาดเส้น ตีเส้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดโค้งนิดนึง พอเราได้อย่างนี้เราก็ตีเส้นมานี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า ค่ะ หนึ่งจุดห้า ตีเส้นนี้เลยค่ะ พับเส้นเพื่อที่จะตัดนะคะ นี่ค่ะ พับเส้นเพื่อที่จะตัดนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นของไซส์ผู้ชายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่ใส่แผ่นกรองเลยนะคะ เราก็พับตรงนี้ลงมานะคะ นี่ค่ะ ทำสำเนาตัวนี้ได้เลยนะคะ Copy สำเนาตัวนี้ได้เลย คืออยากได้ยาวมากยาวน้อยก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้จะอยู่ที่แปดนะคะ จะใช้อยู่ที่แปดเนาะ แล้วแต่ความต้องการนะคะ นี่ค่ะ เราก็ Copy อย่างนี้เลยค่ะ Copy จากต้นฉบับมานี่เลยค่ะ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะตัดนะคะ เราก็พับตรงนี้ พับตรงนี้ค่ะ รอยที่เราวาดไว้ เราก็ตัดได้เลย พอเรากางมาอย่างนี้เราก็ตัดตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเราก็ไปวางที่ผ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ วางที่ผ้าได้เลยค่ะเรียบร้อย ไปตัดผ้ากันเลยนะคะ เมื่อเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จเราก็ทำการตัดผ้านะคะเราก็จะตัดผ้า สองชิ้น ตัวนี้จะได้สองชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีก็จะมีซับในอีกหนึ่งชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้สองชิ้นนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้ก็จะมีผ้าตัวนี้นะคะ สี่ชิ้นนะคะ ตัวนี้สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น ก็จะมีเชือกเส้นนี้นะคะนี่ค่ะ ผูกหัวตรงนี้จะไม่ใช้ วันนี้จะไม่ใช้ยางยืดนะคะก็จะเป็นเชือกตัวนี้แทนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้คือปุ่มล็อกนะคะหาซื้อได้ทั่วไปเนาะวันนี้เราจะไม่ใช้ยางยืดนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ นะคะ ความยาวตามความต้องการนะคะความยาวตามความต้องการของแต่ละคนนะคะวัดรอบหัวดูนะคะเพราะว่ามันสามารถปรับได้เนาะนะคะอยู่ที่สามสิบสี่นิ้วนะคะนะคะ ความยาวอยู่ที่สามสิบสี่นิ้วไปดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ เราจะใส่ลวดด้วยนะคะไปดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เย็บเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรารอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเย็บตัวนี้หนึ่งชิ้นนะคะ เย็บจมูกก่อนนะคะ พอเราเย็บอย่างนี้เสร็จนะคะ เราจะนำชิ้นนี้มาประกบอย่างนี้เลยนะคะ หั่นด้านที่ หั่นด้านที่ถูกออกเลยนะคะ นะคะ หั่นด้านที่ถูกออกมาเลย ประกบเย็บอย่างนี้เลยนะคะ เราจะเย็บแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ รอบหนึ่งเนาะ เย็บยึดไว้ก่อนรอบหนึ่งนะคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราจะเย็บตรงนี้ วัดจากตรงนี้ลงมานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะใส่ เพื่อที่เราจะใส่ลวดเข้าไปในนี้นะคะ เราก็วัดลงมา จากตรงนี้ลงไปนะคะ วัดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ถอดได้นะคะ แล้วเราก็มาเย็บปิดเกล็ดตรงนี้นะคะ เย็บประกบให้เสร็จเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่อยู่ติดกับจมูกนะคะ เราก็มาเย็บชิ้นนี้เลยค่ะ เราพับตัวนี้ ทำทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็มาทำการ ประกบชิ้นนี้เลยนะคะ ด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เย็บมานี่ ข้ามมานี่เลย ตรงนี้ไม่เย็บนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เย็บ แล้วก็มาเย็บนี่นะคะ แต่มาเย็บ ค่ะ ได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็มาเก็บตรงนี้
เพื่อไม่ให้เขาล้างนะคะ
แล้วก็กลับด้านออกมานี่นะคะ ตัวนี้ที่เราเย็บเพื่อที่จะใส่ลวดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลวดตรงนี้ได้เลย
ด้านจมูกนะ ด้านจมูก
จะอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะเย็บตัวนี้ เราจะใช้ตรงคางนะคะ เราจะใส่ไว้ตรงคางนี้เนาะ เราจะสอดเข้ามาในนี้นะคะ เราจะใส่อย่างนี้นะคะ โดยเอาเนี่ยยัดเข้ามาอย่างนี้ เย็บเลยค่ะ อันนี้จะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ พอเราได้อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ พับครึ่งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ พับครึ่งปุ๊บ นำลวดตัวนี้ขึ้น นำสายเนี่ยค่ะ นำสายนี้สอดเข้ามานะคะ แล้วก็พับครึ่งตรงนี้ ใส่เข้ามาในนี้เลยนะคะ นะคะ เหลือไว้อยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ลวดลายเลือกเอาได้เลยนะคะ จะเอาลวดลายไหนนะคะ หนึ่งเซนติเมตร ใส่เข้าไปในนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ คล้องขึ้นข้างบน ใส่เข้ามาในนี้ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเก๋ไก๋อีกแบบนะคะ จะเย็บเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เย็บเลยนะคะ เรียบร้อย อันนี้จะคล้องที่หูนะคะ